สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาดูต้นถั่วมะแฮะค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วมะแฮะก็ติดดอกแล้วนะคะ ดอกสีชมพูค่ะ สีชมพูออกแดงนะคะ ดอกนะคะจะออกตรงปลายกิ่งค่ะ ลักษณะของดอกจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมดอกบานกันค่ะ นี่นะคะ ตอนที่ดอกบานค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะที่มีประโยชน์นะคะ มีโปรตีนสูงค่ะ รับประทานได้นะคะ ทั้งผลดิบแล้วก็นำไปปรุงอาหารนะคะ ทำสุกค่ะ นำไปต้มนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดค่ะ ต้นสวยแข็งแรงนะคะ ชอบแดดตลอดทั้งวันค่ะ บรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ ก็จะมีเสียงนกนะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เวลาประมาณ 7 นาฬิกาค่ะ ก็จะมีเสียงตามสายนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ ในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนของเรานะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะที่ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บทานได้นานหลายปีเลยค่ะ ข้างๆต้นถั่วมะแฮะนะคะ ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ตอนนี้ยังไม่ให้ผลผลิตนะคะ การดูแลก็รดน้ำนะคะ 2 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ หรือว่า 3 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ น้ำที่ใช้รดนะคะที่ทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ